นี่ครับตอนนี้
ขี้เกียจลงไปอันนี้ลื่น
ก็กำลังเดินทางครับมา survey พื้นที่ในการที่จะมาทำโครงการกางเต็นท์เพ้นท์ถนนครั้งที่สอง อ่ากับ เจ้าหน้าที่อ่าที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย ครับเมื่อวานเจอพายุเข้าไปฮะโอ้โหทางคลุกคลัก เออแต่มองในกล้องนี่สวยว่ะ ก็กำลัง survey พื้นที่กันอยู่ครับอ่าก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็กำลังหาพื้นที่ที่เหมาะสมกันอยู่แต่
โอ้ยอย่างนี้ชันลื่นไหมฮะเนี่ย
แต่ถนนค่อนข้างที่จะลื่นครับ
ไอโฟนี่หยาบเลยนี่
เมื่อกี้มีรถสายไปหน่อย เออแต่รถเก่งเขาเก่งว่ะ
รถเก๋งขับหน้าหรือเปล่า
ขับอ่าขับ
เออ
ขับหน้าจะไม่ค่อยลื่น
ล้อหน้า ล้อหน้าไม่เท่าไหร่
นี่ครับ เอาครับโอ้โห มีการลึงละ <laughs> ลุ้นระทึกจะขึ้นไม่ขึ้นกำลังมีไหมมีหรือไม่ได้ครับรอดครับอ่า แต่ตอนนี้เราก็จะไปดูที่ลานกางเต็นท์ดอยสุเทพ ดอยปุยก่อนนะฮะว่าเอ๊ะจะมี เขาเรียกว่าจะมีพื้นที่ที่เหมาะสมในการที่เราจะทำกิจกรรมหรือไม่อาอาจจะเก็บบรรยากาศรอบๆมาให้ชมด้วย นี่ครับก็มาจุดแรกครับที่เจ้าหน้าที่ จากอุทยานแห่งชาติดอยปุยพามานะ ก็ ทางลานกางเต็นท์ครับดอยสุเทพดอยปุยอ่า เนี่ยฮะรีบๆนี่เห็นเลยเนี่ย อ่า มาดูตำแหน่งครับว่าเอ๊ะมันเหมาะกับการมาวาดภาพหรือเปล่า นี่ครับ เจอเหมือนยกบ้านเหมือนขนบ้านมากางเต็นท์
นี่ยังน้อยค่ะ เพราะว่าแค่สองวัน
โอ้โหสองวัน เจ๋งครับเจ๋ง นี่ครับคือผมไม่เคยไปท่องเที่ยวแล้วเจอคนแบบใช้รถอย่างนี้นะ เนี่ย ไม่เคยเจอ แต่ในอนาคตอะทำเป็นพวกรถไอ้นี่ได้นะรถตู้รถนอนนะเออ เจ๋งดี
ก่อสร้างอะไรก็เสียเสาสัญญาณเสาโทรศัพท์แต่ว่าการมาอ่า
อ๋อนั่นคือขออนุญาต
แล้วก็พวกสาธารณูปโภคอะไรพวกนี้ค่ะของของหน่วยงานที่เราเรามีอยู่ในพื้นที่ค่ะ เวลาจะแบบก่อสร้างอะไรเราต้องขออนุญาตทั้งหมด
หญ้ามันลื่น เดี๋ยวผมดึงไว้ตรงที่กลับรถนั่นก็ได้ข้างหน้าข้างบนเพราะมีหอยไปหักออกด้วยน่าจะลื่นไปใหญ่เลย ไม้อะไรเนี่ย
ระหว่างทางกลับครับ
ร้อยกว่าเมตรได้ไหม
รถขึ้นไปไม่ได้ฮะนี่ฮะ ติด
อันนี้มันจะกลับรถเหรอครับ
เจ้าที่ช่วยกันเคลียร์ใบไม้ครับรถขึ้นไปไม่ได้
ประมาณสอง
ให้เขาเบี่ยงเบี่ยงขวาหน่อยครับเบี่ยงขวาหน่อยเบี่ยงขวาหน่อย เออเบี่ยงขวาหน่อย เออ นี่ที่น้ำตกมณฑาธาร อ่าก็มาลองมาดูพื้นที่ฮะ อ่าแต่ถ้าความสวยผมก็มองว่าสวยดีนะ เนี่ยมองจากไปตรงนี้ก็สวยดีนะแต่ว่าถ้ามองจากแนว ราบลงเนี้ยมันจะขึ้นเปล่า มันจะนูนขึ้นเปล่า เงา ที่นี่กางเต็นท์ได้ไหมครับ อ๋อกางได้ใช่ไหม อ๋ออ๋อ โอเคจะได้รู้ว่าที่ตรงนี้กางเต็นท์ได้ด้วย เออไม่มีใครเคยแบบ เคยแนะนำเลยนะหรือมีแต่อาจจะมองไม่เห็น นี่ลานกางเต็นท์ ที่น้ำตกมณฑา อ่าครับแล้วก็มาเซอร์เวย์พื้นที่วาดตรงนี้หน่อย หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า เอ่อก่อนขึ้นดอยสุเทพอ่ะจะต้องผ่านน้ำตกมณฑาธารด้วยแต่ซึ่งน้ำตกมณฑาธารเนี่ยสามารถกางเต็นท์ได้เลยนะ อ่ามีลานกางเต็นท์เออค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกัน หาร่มรื่นดีครับ ห้องน้ำภายในน้ำตกก็มีนะครับเนี่ยตรงนี้เชื้อ นี่โอเคก็ โอเคนะสะอาดเหมือนกัน อ่านี่จะเป็นห้องสุขา อ่าห้องอาบน้ำตรงนี้ก็มีนะเออ